สวนลอยบาบิโลน คือสิ่งมหัศจรรย์แห่งเดียวที่ยังไม่ทราบที่ตั้งชัดเจนของมัน และทุกวันนี้ยังไม่มีใครพบหลักฐานวัตถุ หรือโครงสร้างของสวนลอยฟ้าแห่งนี้เลย มีเพียงแต่บันทึกหลักฐานของคนในยุคโบราณเท่านั้น ความยิ่งใหญ่ด้วยวิทยาการ และความสุนทรีนี้ทำให้สวนลอยบาบิโลนที่สวยดั่งภาพวาด ได้มาเป็นหนึ่งใน7สิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคโบราณ แม้จะถูกยกย่องทั้งในด้านความสวยงามและวิทยาการล้ำๆถ้าเทียบกับการทำชลประทานเมื่อ 600 ปีก่อนคริสต์กาล แต่เรากลับไม่พบซากอารยธรรมใดๆ ที่บ่งบอกว่านี่คือร่องรอยของสวนลอยบาบิโลนนั้นเลย วิมานกลางทะเลทรายนี้จึงถูกตั้งคำถามมากมายถึงการมีอยู่ของมัน ว่ามันอาจจะไม่ได้ตั้งอยู่ที่บาบิโลนจริงๆ อาจหมายถึงสวนอื่นๆ หรือแม้แต่ไม่มีอยู่จริงตั้งแต่แรก หรืออาจเป็นเพียงสวนในตำนานที่มาจากจินตนาการของนักเขียนชาวกรีกและโรมันเท่านั้น หรือแท้จริงแล้วเป็นสวนในตำนานที่ได้รับการอ้างอิงถึงสวนของกษัตริย์เซนาเชริฟของอัสซีเรียที่ตั้งอยู่ในกรุงนิเนเวที่ริมแม่น้ำไทกริสใกล้เมืองโมซูลของประเทศซีเรียในปัจจุบัน แต่อย่างไรก็ตามเมื่อถึงปัจจุบันสวนลอยบาบิโลนนั้นได้พังทลายไปหมด อาจเป็นเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงสภาพธรรมชาติ สถานการณ์ทางการเมืองหรือปัจจัยอื่นๆ ที่ทำให้สวนนี้ไม่สามารถรักษาไว้ได้ สวนลอยบาบิโลนจึงเป็นเครื่องหมายที่มาของประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมของมนุษย์ ความสำคัญและความลึกลับของสวนนี้ ยังคงอยู่เป็นเรื่องที่น่าสนใจ และต้องการการศึกษาเพิ่มเติมเพื่อเข้าใจความเป็นมา และสิ่งที่เกิดขึ้นกับสวนลอยบาบิโลนในอดีต หากย้อนไปดูข้อมูลทางประวัติศาสตร์ระบุว่า ดินแดนแห่งนี้เป็นนครของชาวเซไมต์กลุ่มหนึ่ง อยู่ทางภาคใต้ของบริเวณเมโสโปเตเมีย เมื่อประมาณ 2,350 ก่อนคริสต์ศักราช ที่มีซึ่งพัฒนาต่อมาเป็นนครใหญ่ และสวยงามมากแห่งหนึ่งของโลก มีกำแพงเมืองล้อมรอบตัวเมืองเป็นระยะทางเกือบ 8 กิโลเมตร มีหอคอยกั้นระหว่างกำแพงเป็นระยะระยะ มีประตูเมือง 8 แห่ง เข้าสู่ภายในเมือง ตัวอาคารสร้างด้วยอิฐ ตรงประตูเมืองวาดภาพเป็นรูปสัตว์นับร้อยร้อยภาพ ตกแต่งสวยงาม มีถนนบนกำแพงเมืองกว้างพอให้ทหารเดินไปรอบๆเมือง เพื่อป้องกันข้าศึกในยุคนั้น อันเป็นเรื่องราวที่น่าทึ่งอันมากเลยทีเดียว โดยเฉพาะในเรื่องของวัฒนธรรม และความเจริญก้าวหน้าด้านวิศวกรรมในการก่อสร้าง ที่แสดงให้เห็นถึงเทคโนโลยีทางการเกษตร และการชลประทานขั้นสูง ที่สามารถยกสวนพืชขึ้นไปปลูกบนพระราชวังได้อย่างสวยงาม มีการชักน้ำจากแม่น้ำยูเฟรติสไปทำเป็นน้ำตก และหล่อเลี้ยงต้นไม้ตลอดทั้งปี มีสถาปัตยกรรมหอคอยและวัดก่ออิฐโคลน อีกทั้งยังมีวิหารที่สวยงาม และพระราชวังอีกหลายแห่งภายในบริเวณตัวเมือง ส่วนชาวบ้านมีการก่อสร้างที่พักด้วยดินอยู่รอบๆตัวเมือง สวนลอยบาบิโลนจึงเป็นหนึ่งใน7สิ่งมหัศจรรย์ของโลกในยุคโบราณที่มีความสำคัญและน่าทึ่งอันหนึ่งของโลกเราในยุคปัจจุบัน ตำแหน่งที่ตั้งของสวนลอยบาบิโลนนั้นอยู่บนแม่น้ำยูเฟรติสในประเทศอิรัก สวนลอยแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นโดยกษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์ที่ 3 ของอาณาจักรบาบิโลเนีย สร้างขึ้นเพื่อเป็นของขวัญแก่พระนางเซมิรามีดที่เป็นมเหสีของกษัตริย์ในยุคนั้น สวนลอยบาบิโลนมันถูกสร้างขึ้นในช่วงประมาณ 600 ปีก่อนคริสตกาล โดยก่อเป็นเนินสูงซ้อนกัน เป็นชั้นสูง สูงถึง 328 ฟุต หรือ 100 เมตร ล้อมรอบด้วยกำแพงแข็งแกร่งหนาถึง 23 ฟุต หรือ 7 เมตร จนส่วนบนของกำแพงกว้างพอให้รถศึกเทียมด้วยม้า4ตัว วิ่งไปบนส่วนของกำแพงได้ อาคารหินสลับซับซ้อนหลายชั้น ที่มีรูปทรงคล้ายสิ่งปลูกสร้างในยุคนั้นที่เรียกว่าซิกูแรตถูกประดับไปด้วยต้นปาล์มขนาดใหญ่ตามระเบียง มีการใช้ดินแปะไปที่ผนังให้หนามากพอที่จะปลูกต้นไม้ ดอกไม้ และไม้ยืนพุ่มชนิดต่างๆจำนวนมาก บันไดที่พาขึ้นไปสู่สวนกว้างขวางทำด้วยหินอ่อน ข้างบนเฉลียงของสวนลอยมีถังน้ำที่คอยหล่อเลี้ยงน้ำพุ น้ำตก และสายน้ำต่างๆ สิ่งที่ทำให้สวนนี้เป็นเอกลักษณ์นั้นก็คือ ระบบชลประทานที่ช่วยในการนำน้ำจากแม่น้ำไทกิสมาทำเป็นน้ำตกและไปเลี้ยงต้นไม้ตลอดทั้งปี บนสวนลอยน้ำจำนวนมากมายนี้สูบมาจากแม่น้ำยูเฟรติส โดยชักน้ำจากเบื้องล่างขึ้นไปสู่ชั้นสูงสุด แล้วปล่อยให้ไหลลงมาสู่เบื้องล่าง พ่อค้าที่เดินทางในทะเลทรายมาสู่เมืองนี้ จะได้เห็นสวนลอยแห่งนี้ อยู่สูงเด่นเห็นแต่ไกล จนเป็นที่เลื่องลือไปทั่วทิศ กำแพงเมืองเข้าไป เป็นที่ตั้งของพระราชวังกษัตริย์ และวิหารทางศาสนา ซิกูแรต ลักษณะคล้ายพีระมิดยุคแรกๆคือ เป็นชั้นๆไม่เรียบ การที่บาบิโลนมีวิหารรูปซิกูแรต แสดงว่าได้อิทธิพลมาจากชาวสุเมเรียนที่อาศัยในดินแดนแถบนี้มาก่อน ซิกูแรต โบสถ์ทางศาสนาของบาบิโลนมีความสูงถึง 300 ฟุต หรือประมาณ 100 เมตรเลยทีเดียว สร้างเป็นชั้นเฉลียง 8 ชั้น มีบันไดเวียนขึ้นไปที่ยอดสูงสุด ซึ่งเป็นที่ตั้งของเทวสถาน ประชาชนที่อยู่ห่างออกไปหลายไมล์สามารถมองเห็นเทวสถานบนยอดซิกูแรตได้อย่างชัดเจน ผู้สร้างคงมีความหมายให้เทวสถานเชื่อมกับเขตแดนสวรรค์ สวนลอยฟ้าแห่งบาบิโลน จึงแสดงให้เห็นถึงเทคโนโลยีทางการเกษตร และการชลประทานขั้นสูง ที่สามารถยกสวนพืชไปปลูกบนพระราชวังได้อย่างสวยงาม นอกจากนั้นแล้ว มันยังมีวิหารสวยงาม และพระราชวังอีกหลายแห่งภายในบริเวณตัวเมือง ส่วนชาวบ้านสร้างที่พักด้วยดินอยู่รอบๆเมืองด้วย กรุงบาบิโลนจึงกลายเป็นศูนย์กลางของการค้าของประชาชนหลายกลุ่มในดินแดนเมโสโปเตเมีย จึงมีการพัฒนาความเจริญมาอย่างรวดเร็ว มีความรู้ในการนับเลข และบวกเลข ประดิษฐ์สิ่งต่างๆ เพื่อใช้คำนวณ นอกจากนั้นยังมีความรู้ด้านดาราศาสตร์สูง เนื่องจากบริเวณที่ตั้งของกรุงบาบิโลนไม่มีเมฆปิดบัง และเป็นชนกลุ่มแรกๆของโลกที่รู้ว่าดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ และดาวเคราะห์อีก 5 ดวง มีความแตกต่างจากดาวดวงอื่น จนสามารถทำปฏิทินรุ่นแรกๆของโลกได้ และจากหลักฐานทางประวัติศาสตร์ปรากฏว่า กรุงบาบิโลน อยู่ในเมืองแบกแดดของประเทศในอิรักปัจจุบัน นับว่าคนสมัยนั้นมีความสามารถทางด้านสถาปัตย์และวิศวกรรมศาสตร์อย่างน่ายกย่อง จึงสามารถรักษาสวนลอยนี้ให้สวยงามเขียวชอุ่มได้ตลอดเวลา ปัจจุบันนี้ส่วนที่หลงเหลืออยู่ให้เราได้ชมก็คือบ่อน้ำและโค้งซุ้มประตู1หรือ2อัน และนิยายคำร่ำลือสืบต่อๆกันมา หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยค่ะ